โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมคงทราบกันดีนะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างมากๆ โดยปัจจัยพื้นฐานหลักๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งเลเวล อาวุธ artifact พรสวรรค์ รวมถึงกลุ่มดาวของตัวละครด้วย ซึ่งกลุ่มดาวทุกอันของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมากกว่าเดิมอยู่แล้ว แต่อาจจะยกเว้นแค่บางตัวนะ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงกลุ่มดาวที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับตัวละครตัวนั้น หรือพูดง่ายๆก็คือมองรวมๆแล้วมันคุ้มค่าแก่การเปิดมากที่สุดนั่นแหละ ซึ่งกลุ่มดาวที่สำคัญของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Genshin Impact อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงตัวละคร ห้า ดาวอย่างเดียวนะครับ ส่วนพวกตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับไม่ต้องห่วง และในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอไม่พูดถึง ซี สาม กับ ซี ห้า นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครโดยตรงเฉยๆนะ มันไม่ได้เพิ่มอะไรอย่างอื่นเป็นพิเศษ กลุ่มดาวที่ดูดีที่สุดของ Jean เนี่ยคือกลุ่มดาวที่ สอง กับ สี่ ครับ กลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวละครในทีมมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น เมื่อ Jean เป็นคนเก็บอนุธาตุซึ่งการ buff ตัวละครให้ตีเร็วขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ตัวละครทำ damage ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย และความสามารถที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับทีมเนี่ยในปัจจุบันมันมีไม่ค่อยเยอะทำให้ความสามารถนี้เนี่ยจะดู rare เป็นพิเศษเลย ส่วนกลุ่มดาวที่สี่เนี่ยผมมองว่ามันจำเป็นมากๆสำหรับทีมที่เน้นธาตุลมเป็นตัวทำ damage มากกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถลดต้านทานธาตุลมกับพวกศัตรูที่อยู่ในวง ulti ของ Jean ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากลุ่มดาวทุกอันของ Diluc เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเพิ่ม damage ให้กับ Diluc หมดเลยนะ แต่กลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันน่าจะมีผลมากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่หนึ่งกับสอง กลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยจะช่วยให้ Diluc โจมตีใส่ศัตรูที่เลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แรงขึ้น ส่วนกลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันก็จะทำให้ Diluc ทำ damage ได้แรงขึ้นและตีไวขึ้นทุกครั้งที่ตัวเองโดน damage แต่ถ้าถามผมว่ามันมีกลุ่มดาวอันไหนที่ดีเป็นพิเศษไหมเนี่ย อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ค่อยมีเลยครับ ตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครที่เราไม่ต้องเน้นกลุ่มดาวมากขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเราไม่ได้อวย กลุ่มดาวส่วนใหญ่ของ Qiqi เนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวที่เอื้ออำนวยให้กับ Qiqi สาย main ดี พี เอส มากกว่านะครับ ซึ่งกลุ่มดาวที่ดีที่สุดสำหรับ Qiqi เนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่หนึ่ง เพราะว่าความสามารถโดยรวมเนี่ยคือมันจะช่วยให้ Qiqi เนี่ยสามารถฟื้นพลังงานได้ดีขึ้น ซึ่งโดยปกติเนี่ย Qiqi มันเป็นตัวที่มีปัญหาเรื่องการฟื้นพลังงานพอดีเลย การปลดกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยมันก็เลยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาในส่วนของตรงนี้ได้ กลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆสำหรับ Mona เนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่หนึ่งกับสี่คือโดยปกติที่ Mona ปล่อย ulti โดนศัตรูเนี่ยศัตรูมันจะติดสถานะที่ชื่อโอเมนใช่ไหมโดยกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะโอเมนโดน damage พวก combo ธาตุที่เกี่ยวกับธาตุน้ำเนี่ยแรงขึ้นและกลุ่มดาวที่สี่เนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะโอเมนมีโอกาสโดน damage ติดคีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งทั้งสองกลุ่มดาวเนี่ยมันจะช่วยเร่ง damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างมากเลย กลุ่มดาวของ Keqing ส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่ามันดีหมดเลยนะแต่มันไม่มีอันไหนดีเป็นพิเศษเลยถ้าจะให้ผมแนะนำกลุ่มดาวที่สำคัญสำหรับ Keqing เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มดาวที่สี่กับหกมากกว่าเพราะว่าสองกลุ่มดาวนี้เนี่ยมันดูมีผลกับการเพิ่ม damage ให้กับตัว Keqing มากที่สุดแล้วแต่ต้องบอกก่อนนะว่า damage จาก ซี ศูนย์ ถึง ซี หก เนี่ยมันอาจจะต่างกันไม่ค่อยเยอะมากนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวละคร Keqing ไม่จำเป็นต้องเคร่งเรื่องกลุ่มดาวก็ได้ครับเพราะว่ากลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันมีผลกับตัวละครจริงๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงท้ายๆแถมผลกระทบที่ได้รับเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะมากขนาดนั้นด้วย เอาจริงๆโดยพื้นฐานของ Venti เนี่ยมันเก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ มากพออยู่แล้วนะกลุ่มดาวที่ดูจะมีผลมากที่สุดสำหรับ Venti เนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่หกเพราะมันจะทำให้ ulti ของ Venti เนี่ยสามารถลดต้านทานธาตุลมและก็ธาตุตอนที่ ulti ดูดซับไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ถามว่ามันจะคุ้มค่ากับการเปิดไหมเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ซี ศูนย์ เนี่ยมันก็เก่งมากพอแล้วนะแต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนด้วยแหละนะ กลุ่มดาวที่หนึ่งกับสองเนี่ยดูเป็นกลุ่มดาวที่ดีที่สุดสำหรับน้องคีแล้วกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยจะช่วยให้น้องคลีมีโอกาสทำ damage เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยส่วนกลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันจะทำให้ skill ธาตุลดเกราะศัตรูได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนกลุ่มดาวอันอื่นของน้องคลีเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับ กลุ่มดาวส่วนใหญ่ของชายเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีผลอะไรกับชายมากเท่าไหร่เพราะว่ากลุ่มดาวส่วนใหญ่ของชายเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชายดูเล่นง่ายขึ้นมาอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่ากลุ่มดาวที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ผมมองว่าแม่งดีที่สุดสำหรับชายแล้วเพราะว่ากลุ่มดาวที่สี่เนี่ยมันสามารถทำให้ชายเล่นสาย sup ดี พี เอส ได้ดีมากๆเลยนะเพราะมันสามารถทำให้ชายเนี่ยกลายเป็นตัวแปะธาตุน้ำนอกสนามได้แถมทำ damage นอกสนามได้ด้วยนะผมเลยมองว่ากลุ่มดาวที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่น่าเปิดมากๆเลยสำหรับคนที่มีงบนะ เอาเข้าจริงเลยนะปกติจงลี่แบบ ซี ศูนย์ เนี่ยมันก็เก่งมากพออยู่แล้วนะกลุ่มดาวส่วนใหญ่ของจงลี่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความสามารถอะไรเป็นพิเศษมากกลุ่มดาวส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับทีมมากกว่าโดยกลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันดูน่าเปิดมากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สองเพราะว่ามันจะทำให้เวลาเรากด ulti ของจงลี่เนี่ยมันจะทำการสร้างโล่มาให้แบบอัตโนมัติเลยซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลากดโล่บ่อยๆนั่นเอง กลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันมีผลกับประสิทธิภาพในการเล่นของ Albedo มากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สอง เพราะว่ามันจะทำให้ damage โดยรวมของ Albedo เนี่ยสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ถ้าใครมีงบหน่อยนึงเนี่ยก็แนะนำให้เปิดถึง ซี สอง ไปเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้บอกตรงๆเลยว่ากลุ่มดาวดีแทบทุกอันเลย เราอยากจะเปิดกลุ่มดาวตัวนี้ถึงเท่าไหร่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเราเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยคงเป็นกลุ่มดาวที่หนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่ากลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้การชาร์จยิงของ Ganyu ลดต้านทานน้ำแข็งพวกศัตรูได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งการชาร์จยิงโดยปกติเนี่ยมันก็แรงมากพออยู่แล้ว ถ้าเราปลดหนึ่งไปด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้แรงมากขึ้นไปอีกนะ ส่วนกลุ่มดาวอันอื่นเนี่ยมันก็ดีไม่แพ้กันเลย เอาเป็นว่าอวยแค่ไหนก็กดแค่นั้นก็แล้วกันนะ กลุ่มดาวที่หนึ่งกับสองเนี่ยดูเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างช่วยแก้ปัญหาเรื่องการวน ulti ให้กับเสี่ยวได้ดีมากๆเลย เพราะว่ากลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้เสี่ยวสามารถกด skill พุ่งได้อีกหนึ่งรอบ กลุ่มดาวที่สองก็จะช่วยทำให้เสี่ยวเนี่ยฟื้นพลังงานเร็วขึ้นเมื่อเสี่ยวอยู่นอกสนาม ซึ่งโดยปกติเนี่ยเสี่ยวเขามีปัญหาเรื่องการวน ulti อยู่แล้ว การปลดกลุ่มดาวที่หนึ่งไม่ก็สองเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับเสี่ยว กลุ่มดาวที่หนึ่งคือกลุ่มดาวที่โคตรของโคตรจำเป็นสำหรับ Hu Tao เลย เพราะว่ากลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้การชาร์จโจมตีของ Hu Tao ไม่กิน stamina เลย ซึ่งถ้าใครเล่น Hu Tao ตอน ซี ศูนย์ เนี่ยก็จะรู้นะว่า Hu Tao เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ stamina หนักมาก ทำให้เวลาเราเล่น Hu Tao ในแบบ ซี ศูนย์ เนี่ยจะโคตรเหนื่อยเลยสำหรับบางคน แต่การปลด ซี หนึ่ง เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องใช้ stamina ในการชาร์จโจมตีตอนที่มี skill ธาตุเลยทำให้การเล่นของ Hu Tao เนี่ยจะง่ายขึ้นกว่าเดิม ลื่นไหลกว่าเดิม แถมมันส่งผลทำให้เราทำ damage ได้อย่างสม่ำเสมอด้วย และมันก็อยู่แค่กลุ่มดาวที่หนึ่งเอง ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมแนะนำว่า Hu Tao ควรกดให้ถึง ซี หนึ่ง ไว้จะดีมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย กลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันมีผลและคุ้มค่ามากที่สุดสำหรับยูล่าเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่หนึ่งเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มโบนัสกายภาพให้กับตัวยูล่า ผลก็คือมันจะทำให้ยูล่าเนี่ยสามารถทำ damage โดยรวมได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งผมมองว่าการเพิ่ม damage โดยรวมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ ซี หนึ่ง เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากพอแล้วสำหรับยูล่า ส่วนตัวผมมองว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับตัวคาซึฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เวลาคาซึฮะกด ulti เนี่ยจะเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้กับตัวคาซึฮะถึง สองร้อย หน่วย แถมยังเพิ่มให้กับตัวละครที่ยืนอยู่บนสนามอีก สองร้อย หน่วยด้วยนะ ผลก็คือมันจะทำให้คาซึฮะเนี่ยสามารถ buff damage และกระจายธาตุได้แรงขึ้น แถมทำให้ตัวละครในทีมเนี่ยสามารถทำ combo ธาตุต่างๆได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมด้วย ซึ่งถ้าใครมีงบหน่อยหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดถึง ซี สอง เลยคุ้มแน่นอน อันนี้ผมมองว่ากลุ่มดาวที่สองกับสี่เนี่ยดูมีผลกับประสิทธิภาพในการเล่นของอายากะมากที่สุดแล้ว โดยกลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันจะทำให้ ulti ของอายากะสามารถสร้าง ulti วงเล็กเพิ่มมาอีกสองอันทำให้ ulti ของอายากะเนี่ยมี damage โดยรวมที่มากขึ้นกว่าเดิม แถมทำให้โดนศัตรูพร้อมกันหลายๆตัวด้วย ส่วนกลุ่มดาวที่สี่เนี่ยมันจะทำให้ ulti ของอายากะลดเกราะศัตรูไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้ ulti ของอายากะเนี่ยสามารถทำ damage ได้เยอะกว่าเดิมมากๆเลย น้องหยอยเนี่ยมีกลุ่มดาวที่น่าเปิดอยู่ไม่ค่อยเยอะมากนะ หลักๆที่ผมมองว่ามันดีและดูคุ้มที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สอง ความสามารถโดยรวมของมันก็คือเวลาโยอิมิยะทำ damage ติด cri ได้เนี่ยมันจะทำการเพิ่มโบนัสไฟให้กับโยอิมิยะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งผมมองว่าเงื่อนไขเนี่ยมันง่ายดี แถมผลที่ได้รับเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงด้วย ผมเลยแนะนำให้ปลดถึง ซี สอง ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะสำหรับโยอิมิยะ แน่นอนว่ากลุ่มดาวที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สองครับ เพราะว่า damage จาก ulti โดยพื้นฐานของตัวไรเดนเนี่ยมันเบาเกินไปที่จะเอามาเล่นเป็นตัว damage หลัก ซึ่งการปลดกลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันจะทำให้ไรเดนสามารถทำ damage จาก ulti ได้เยอะกว่าเดิมมากๆ ซึ่งมันแรงมากพอที่จะสามารถเอาไปเล่นเป็นตัว damage หลักของทีมได้เลย ถ้าใครอยากเล่นไรเดนให้มี damage จากการฟันของ ulti แบบแรงๆเลยเนี่ยแนะนำว่าให้ปลดถึง ซี สอง เลยครับ เอาจริงๆ กลุ่มดาวของโคโคมิเนี่ยมันไม่มีอันไหนดีเป็นพิเศษเลยนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวโคโคมิเองมากกว่า ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คงจะเป็น ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นั่นแหละ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้โคโคมิเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นกว่าเดิม และก็ heal ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง ก็โดยรวมก็มีแค่นั้นเอง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่ามีแค่ ซี ศูนย์ น้องเขาก็เก่งมากพอแล้วครับ กลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับอิโตะก็คือกลุ่มดาวที่สอง แต่ว่ากลุ่มดาวอันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเฉพาะกับตอนที่เราจัดทีมให้กับอิโตะเป็นแบบทีมหินล้วนนะครับ เพราะว่าความสามารถของ ซี สอง เนี่ยพูดง่ายๆก็คือยิ่งทีมเรามีตัวหินเยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ ulti ของอิโตะเนี่ยมีระยะเวลา cooldown ที่น้อยลงกว่าเดิม แถมมันฟื้นพลังงานให้กับอิโตะค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวด้วยนะผลก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถกด ulti ของอิโตะได้ไวขึ้นนั่นเองครับ กลุ่มดาวที่คุ้มค่าสำหรับเฉินเหอเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอันไหนคุ้มค่าเป็นพิเศษเลยนะ ถ้าเอาแบบคุ้มสุดณตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็น ซี หนึ่ง กับ ซี สอง มากกว่า กลุ่มดาวที่หนึ่งจะช่วยให้เฉินเหอเนี่ยกด skill ธาตุได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เฉินเหอเนี่ยเป็นตัวปั่นพลังงานได้ดีมากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งส่วนกลุ่มดาวที่สองเนี่ยก็จะทำให้ ulti ของเฉินเหออยู่นานขึ้นอีกหกวิแถม buff ความแรงคีให้กับ damage ธาตุน้ำแข็งด้วยซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้คุ้มอะไรมากขนาดนั้นถ้าไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยก็ทิ้งไว้ที่ ซี ศูนย์ ก็พอแล้วครับ กลุ่มดาวที่สองเป็นกลุ่มดาวที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill ธาตุของยาเอะได้ค่อนข้างเยอะเลยครับแถมทำให้ระยะการโจมตีของ skill เนี่ยมันไกลขึ้นมากกว่าเดิมด้วยถ้าใครอยากให้ยาเอะมี damage แรงขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยก็แนะนำให้ปลดถึง ซี สอง ไปเลยครับ ส่วนตัวผมมองว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยมีผลกับ damage โดยรวมของ Ayato มากที่สุดแล้วเพราะว่าความสามารถโดยรวมของ ซี สอง เนี่ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัว Ayato ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งตัวละคร Ayato เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องเน้นค่าพลังชีวิตอยู่แล้วผลก็คือมันจะทำให้ damage โดยรวมของ Ayato เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากๆผมเลยมองว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับตัวละคร Ayato ตัวละครสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือเยหลานนั่นเองกลุ่มดาวที่สำคัญที่สุดสำหรับเยหลานเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สองเพราะว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยมันจะทำให้การแปะธาตุน้ำจาก ulti ดีขึ้นกว่าเดิมแถมทำ damage ได้แรงขึ้นกว่าเดิมตามค่าพลังชีวิตอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะซึ่งกลุ่มดาวที่สองเนี่ยดูเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุดแล้วสำหรับการเปิดให้กับเยหลาน หลายคนต้องทักแน่ๆเลยว่าพี่แล้วนักเดินทางกับเอลอยล่ะ คือตัวนักเดินทางเนี่ยมันเป็นตัวห้าดาวก็จริงครับแต่ว่ากลุ่มดาวของนักเดินทางเนี่ยคือมันแจกฟรีอยู่แล้วไงไอเรื่องความคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ยเราไม่ต้องไปสนเลยเพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องได้นักเดินทางจนถึง ซี หก อยู่แล้วส่วนตัวละครเอลอยเนี่ยก็ เออนั่นแหละ อ่ะโดยรวมก็มีประมาณนี้เนี่ยแหละซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่ากลุ่มดาวทุกอันเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวละครได้มากกว่าเดิมอยู่แล้วแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมมาแนะนำกลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์มีผลกระทบกับตัวละครและคุ้มค่าแก่การเปิดมากที่สุดเฉยๆส่วนตัวละครสี่ดาวเนี่ยเดี๋ยว part หน้ามาแน่นอนไม่ต้องห่วงโอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้าสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย